กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ มาพอกันที่เก่านะครับ ในคลิปนี้เนาะเป็นสูตรปักหลักสิบล่างนะครับปักหลักสิบล่าง เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ พี่น้องแจ้งคำเตือนไว้สก่อนว่าทางช่องเฮานะครับบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้นเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ มามาเบิ่งสูตรนะครับ ปักหลักสิบล่างเนาะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้อง สูตรเก่างวดที่แล้วหลุดนะครับ ผมก็เลยว่าเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับ นะ วิธีคำนวณนะครับ บางคนเบิงเบิงแบบลี่ๆเนาะพอลี่ไปแล้วก็สิว่า เอ๊ะ เลขมันคือเป็นจังซี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกับพยายามอย่าอย่าลี่กันเด้อพี่น้องซอยผมเบิงแน่ นะครับจะได้เข้าใจพร้อมเนาะ วิธีคำนวณนะครับ เอาหลักแสนนะครับ บวกกัน สอง ครั้งนะครับ ผมจะเขียนเลขสองไว้เทิงหัวมันเด้อพี่น้องหลักแสนบวกกัน สอง ครั้ง บวกหลักหน่วยนะครับ บวกร้อยครั้งที่ หนึ่ง บวก สิบ ครั้งที่ หนึ่งนะครับ แล้วก็บวก สิบ ครั้งที่ สอง บวก สิบ ครั้งที่ สาม สิบ ครั้งที่ สามนี่บวกกัน สอง ครั้งนะครับ ผมก็จะเขียนเลขสองไว้เทิงหัวนะครับ หมายถึงบวกกัน สอง ครั้งเด้อ แล้วก็หน่วยครั้งที่ สาม แล้วก็ร้อยครั้งที่ สี่นะครับก็บวกกันค่อนข้างสิหลายตัวจักหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาบวกเนาะอันใดที่บวกกัน สอง ครั้งได้พี่น้อง เช่น สองนะครับ บวกกัน สอง ครั้ง ผมก็สิอ่านว่าเป็นเลขสี่เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ แปดนะครับ ผมก็สิอ่านว่าเป็นเลขหกเลยนะครับแปดบวกกัน สอง ครั้งได้ สิบหกนะครับ ก็คือเลขหกเนาะเก้าบวกกัน สอง ครั้งได้ แปดนะครับ ผมก็สิอ่านว่าเป็นเลขแปดเลยนะครับห้าก็สิได้ศูนย์เนาะห้าได้ศูนย์ สามนี่ได้หกนะครับ สามได้หกนะครับเนาะมาเริ่มกันเลยนะครับ ปักหลักสิบล่าง อันนี้สองบวกกันสองครั้งนะครับสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า บวกสองเป็นหนึ่ง บวก เจ็ดเป็นแปดได้เลขแปด อ่ะอีกสักรอบนะครับสี่เป็นเจ็ด เป็นหกเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้าเป็นหนึ่งเป็นแปดโอเคได้เลขแปดนะครับ เอาแปดบวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ แปดบวกเจ็ดเป็นห้า แปดบวกแปดเป็นหกแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับ เลขออกเจ็ดแปดนะครับเขาเลขเจ็ดเนาะหลักสิบ หลักสิบคือเลขเจ็ด อ่ะมาเบิ่งงวดต่อมาครับ อันนี้ได้เลขแปดนะครับแปดบวกหกเป็น สี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกแปดนะครับหกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง แปดสี่เก้าหก หกกับแปดเป็นสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งอ่ะได้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะครับ เลขออกเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ เข้าเลขเก้านะ ต่อมา อันนี้ได้เลข หกนะครับบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสองได้ศูนย์นะครับบวกศูนย์ได้ศูนย์อันนี้ก็ศูนย์เก้าบวกเก้าได้แปด อ่าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์แปดอ่ะได้แปดนะครับ แปดบวกค่าคงที่นะครับหรือหลอกแถวนี้ลงมาเลยก็ได้เนาะเพราะว่าได้แปดด้วยกันก็จะเป็นแปด อ่าแปดบวกสองเป็นศูนย์ ห้า หก เจ็ดนะครับ เลขออกเจ็ดเก้านะครับหลักสิบคือเลขเจ็ดนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ได้เลขแปดนะครับ บวกแปดเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม หก สามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามโอเค สามบวกศูนย์ได้สามนะครับสามบวกสองเป็นห้าสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์สามบวกแปดเป็นหนึ่งสามบวกเก้าเป็นสอง เลขออกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเข้าเลขหนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง ต่อมาอีกครับ อ่าอันนี้ได้แปดเนาะแปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวก หกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ แปด บวกหกเป็นสี่เป็นห้า เป็นหนึ่ง เป็นเจ็ด แปดเก้าสิบได้หกอ่ะ หกบวกค่าคงที่นะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองเป็นแปด หกบวกเจ็ดได้สาม หกบวกแปดเป็นสี่ หกบวกเก้าเป็นห้านะครับ เลข <coughs> เลขออกหกศูนย์นะครับ หลักสิบคือเลขหก มางวดที่เราจะได้ใช้งานกันเนาะ อันนี้ได้เลขสี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นสี่บวกกับหกนะครับ สี่บวกหกเป็นศูนย์ บวกเจ็ดได้เจ็ดเนาะ สี่ เป็นสองเป็นศูนย์ อันนี้สี่บวกกับหก เป็นศูนย์เหมือนกันได้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกค่าคงที่นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า เจ็ดบวกเก้าเป็นหกนะครับหลักสิบล่างนะครับงวดนี้เนาะ เลขที่ได้ก็คือ เจ็ด เก้าสี่ห้าหกนะครับ เจ็ดเก้าสี่ห้าหก นะหวังว่าสิเดินต่อเด้อพี่น้องนะครับหวังว่าสิเดินต่อ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็สิเป็นสูตรหลักหน่วยล่างเนาะแล้วเราค่อยไปเบิ่งสูตรลาวกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีนะครับ